หนุ่มขอนแก่นป่วยติดเตียง ร้องขอความช่วยเหลือจากรัฐ หลังตกเป็นเหยื่อขบวนการบัญชีม้า ทำให้บัญชีธนาคารถูกอายัด และไม่สามารถถอนเงินช่วยเหลือจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาท และเงินอุดหนุนคนพิการ 800 บาทได้ นายวัชกรพันแก้ว อายุ 39 ปี เล่าว่าถูกหลอกให้เปิดบัญชีธนาคารร่วมลงทุนผ่านเพจเทรดหุ้น โดยได้รับค่าตอบแทนเพียง 300 บาท แต่ต่อมาถูกแจ้งข้อหาฉ้อโกงและบัญชีม้า ทำให้เงินที่ได้รับจากรัฐไม่สามารถถอนมาใช้จ่ายได้ นอกจากนี้ น้องสาวของนายวัชกรก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เนื่องจากบัญชีธนาคารของเธอถูกอายัด ทำให้ไม่สามารถถอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดได้ ด้านนายชินกรแก่นคง นายอำเภอเมืองขอนแก่น ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและประสานงานกับตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา พร้อมเตือนประชาชนให้ระวังการถูกหลอกจากขบวนการฉ้อโกงและบัญชีม้า
มันเป็นไอ้แบบอยู่ในกลุ่มแหมครับ ในกลุ่ม
อืม
มันได้ แบบว่าชักชวนเราว่า อั่น มี อั่น แอปอันนี้แค่ยืนยันตัวตนให้มันซื่อซื่อ
ครับ
มันสิมีโบนัสให้เงิน300จั่งซี้นะครับ
ครับ เราก็เลยกดสมัครบ่
ผมก็เลยสมัครเขาก็บอกวิธีการหมดทุกอย่างหั้นล่ะเป็นของเขาเป็นเบอร์เขา แค่เรายืนยันตัวตนให้เขาซื่อซื่อหั้นนะ
ครับ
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 ก็
แล้วบัดนี้มันเกิดอิหยังขึ้นครับตอนนี้ มันมีความเดือดร้อนจั่งใดตอนนี้ของเรา
ตอนนี้บัญชี มันเอา มันบ่แม่นไอ้ มันบ่แม่นไอ้แอปแค่โบนัสซื่อซื่อมันเอาไปของเราไปเปิด เป็นบัญชีธนาคารแหมครับเอาไปโกงเงินคนอื่นจั่งซี้แหม
อา
แล้วบัญชีผมถูกอายัดระงับไว้หมดเลยหั้นนะ
ครับ
ถอนเบิก
มันถอนเบิกบ่ได้เงินคนพิการก็บ่ได้หั้นนะครับ
เงินหมื่นได้บ่
บ่ค่ะ
เงินหมื่นก็อยู่ใน ธนาคารออมสินพู้นแหล้วครับบ่ได้เบิกก็บ่ได้
แล้วเรารู้เรื่องกับเพิ่นบ่ที่เขาเอาไปเปิดบัญชีเป็นบัญชีม้า
บ่ครับ
บ่รู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องอิหยังเลยครับ
อ๋อ
พอมารู้เรื่องทีหลังตอนแม่ไปเบิกเงินแล้วบ่ได้ล่ะครับ
อืม
ก็เลยโทรไปหาตำรวจก็เลยแจ้งทาง
อืมตอนนี้เราเดือดร้อนจั่งใดแหน่
มาช่วยครับ เดือดร้อนก็
ก็ว่าเรื่องเงินล่ะค่ะ
มันแม่น
ทุกอย่างทุกแนว
มันสามารถ เบิกเงินมาใช้จ่ายบ่ได้ซื้อแพมเพิร์สซื้อหยังบ่ได้นะครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินก็บ่มี เป็น12,000กับวันที่ 10เมื่อวานนี้
เรา เราเฮ็ดไปโดยบ่รู้แม่นบ่
บ่ครับบ่รู้เลยครับ
อืมอยากให้เพิ่นช่วยจั่งใดบัด
ก็อยาก ให้เพิ่น ปลดอายัดให้ครับ อั่น
ครับ
ของออมสินที่ว่า รับเบี้ยคนพิการนี่ล่ะครับ
ครับสิได้เอาเงินมาใช้บ่
แม่นครับผม